สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มาบอกพฤติกรรมรักสบายแต่ผิวกายพังโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แต่ก่อนไปฟังฝากให้กดหัวใจฝากกดติดตามช่องให้น้อยด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ พฤติกรรมแรกก็คือ นอนห้องแอร์นั่นเองนะคะ นอนห้องแอร์เปิดแอร์เย็นๆห่มผ้าหนาๆสบายหลับสบายแต่หารู้ไหมว่าการที่เรานอนห้องแอร์เป็นประจำทำให้ผิวของเราแห้งผิวขาดน้ำนั่นเองนะคะเพราะความเย็นจะดูดเอาความชื้นจากตัวของเราทำให้ผิวแห้งนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือ ทาครีมบำรุงแต่งหน้าเสร็จบำรุงหน้าให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาทาครีมบำรุงผิวตามหลังผิดนะคะเพราะการที่เราอาบน้ำเสร็จ3นาทีแรกให้เรารีบทาครีมบำรุงตัวก่อนนะคะ ส่วนผิวหน้าเราค่อยมาบำรุงตามหลังเพราะก่อนที่เราจะลงบำรุงเราก็ต้องเช็ดโทนเนอร์ก่อนถูกไหมคะผิวหน้าไหมข้อที่ 3อาบน้ำอุ่นเป็นประจำนะคะ การที่เราอาบน้ำอุ่นเป็นประจำเนี่ยก็คือทำให้ผิวแห้งเช่นกันไม่ดีนะคะสาวๆถ้าใครยังทำแบบนี้อยู่เลิกนะคะ ข้อที่ 4หน้าตึงไว้ก่อนส่วนอื่นเอาไว้ทีหลังผิดนะคะ จริงๆเราต้องดูแลผิวหน้าผิวตัวไปพร้อมๆกันนะคะ อย่าละเลยส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ ต้องดูแลไปพร้อมๆกันนั่นเอง ข้อที่ 5 อย่าลืมนะคะ บางคนข้อพฤติกรรมข้อนี้ผิดมากๆก็คือ ทาครีมกันแดดที่มีค่า SPF สูง แต่ทาครั้งเดียวอยู่ได้ทั้งวันผิดมากนะคะ เพราะว่าการที่เราอยู่กลางแจ้งเราออกไปข้างนอกเราต้องทาซ้ำนะคะ อย่าทำพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ ถ้าอยากมีผิวดีๆนะคะ ลองไปสังเกตดูนะคะ ว่าใครที่ทำแบบนี้เลิกนะคะ